ค่ะ เห็นอะไรไหมไออยู่บนห้าง Market Village นะคะ คือเขาเปิดทำการวันแรกก็จะเงียบเหงานิดนึง ดูดิ เงียบมาก ตรงโซนนี้โซนนี้ก็ปิด ร้อนมากเลยอะ เหมือนเขา ไม่ได้เปิดแอร์อะ ปิดหมดนะคะ เป็นบางสินค้าบางอย่างเท่านั้นที่เปิดนะคะ ร้านน้ำเขาก็จะเปิดไง ร้านน้ำธนาคาร กสิกรปิดค่ะ อันนี้ไอก็จะมา ธนาคารนะคะ ธนาคารคนก็จะเยอะหน่อย โซนนี้ก็จะปิดหมดเลยนะคะ นี่เรามาถึงแล้ว เรามาถึง ออมสินแล้วนะคะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะแต่ยังไงก็ขอแค่จบคลิปแค่นี้ก่อนเนาะ